สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่อีซ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลาใน Green House กัน <coughs> ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
วันนี้นะครับก็ล้อหมุนตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะครับ เป็นรางรถไฟของชินคันเซ็นนะครับ ที่มาถึงเขตนิกาตะนะครับ เราก็มาถึงที่หน้าฟาร์มของอีซ่ากันแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมฟาร์มอีซ่านะครับ มาพร้อมกับทีมงาน ที เค ดี ซี นะครับ ร่วมจอยทริปกันในทริปนี้นะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ ไม่ไม่ร้อนนะครับ ไม่เย็นมากนะครับ เป็นช่วงของเดือนเมษายนนะครับ ช่วงที่ไปนะครับ เป็นจัมโบ้โตไซทริปวันนี้นะครับ ก็มีพี่นุเป็น dealer พี่เล็ก ที เค ดี ซี นะครับ น้องป๊อปค่อยๆโตะ แล้วก็พี่เคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอเจ้าของฟาร์มอยู่นะครับ
โตไซไม่ดีมีแต่นิสัยแบบดีดี
อ่า ไปโดนสักตัว <laughs> สามสี่แสนเยนก็ว่ากันไป ตอนนี้เราเราตามเจ้าของฟาร์มอีซ่ามาดูปลานะครับ
ทางเจ้าของฟาร์มอีซ่านะครับ ชื่อมิซุโนรินะครับ แกเป็นเจ้าของฟาร์มที่เนที่เดินนำหน้านี่นะครับ หน้าตาดีนะครับ หล่อมาก ตอนนี้เราก็กำลังเข้าไปใน greenhouse ด้านล่างนะครับ ที่ทางเจ้าของฟาร์มเตรียมปลาไว้ให้เราดูนะครับ ภายใน greenhouse ก็ค่อนข้างมีหลายบ่อครับ แต่ว่าเกรดปลาที่เราเลือกนี่เราเฉพาะเจาะจงนะครับ เราได้แจ้งทาง staff แล้วก็เจ้าของฟาร์มไว้แล้วนะครับ ว่าเราต้องการปลาเกรดนี้นะครับ เขาก็เตรียมไว้ให้นะครับ เดินเยี่ยมชมแต่ละบ่อแต่ละบ่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ น่าสนใจบ่อไหนที่จะสามารถเอาเข้ามาในไทยแล้วก็ให้กับลูกค้าได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังดีลราคากันอยู่นะครับ ตกลงเรื่องราคาในแต่ละบ่อนะครับ ในการซื้อปลาแต่ละครั้งนะครับ นอกจากคุณภาพปลาที่เราไปเลือกแล้ว เรายังต้องคำนึงถึงจำนวนกล่องที่เราจะนำเข้ามาด้วยนะครับ ว่าปลาไซส์นี้เข้ามาได้หนึ่งกล่องได้กี่ตัวนะครับ ดังนั้นเราต้องคำนวณด้วยนะครับอันนี้เป็นบ่อ ซี สาม ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ ก็เล็งๆดูคุณภาพปลากันก่อนนะครับ สอบถามราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีอยู่สองบ่อนะครับ บ่อด้านหน้าที่เราดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ ราคา ถือว่าเอาเรื่องนะครับ หลักแสนเยนนะครับสำหรับปลาจัมโบ้โตไซนะครับ แล้วก็บ่อด้านหลังนี่เป็นปลาที่มีคุณภาพดีมากๆนะครับ ราคาก็ ตกตัวละแสนกว่าบาทนะครับ นี่คือราคาที่ เราไปเลือกที่หน้าฟาร์มนะครับ ดังนั้น พอรวมกับค่านำเข้าค่าเดินทางแล้วมันต้องเพิ่มขึ้นนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ของอีซ่าไปสักกี่ตัวนะครับกำลังต่อรองราคากันอยู่ แต่ปลาคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ อีซ่านี่ขึ้นชื่อเรื่องโชว่านะครับ ปลาเยอะมากครับ นี่แค่ green house แรกนะครับ บ่อนี้สามแสนเยนนะครับ ตัวละนะตัวละสามแสนเยน
อันนี้ก็จะเป็นปลาเกรดรองลงมาหน่อยนะครับ ซึ่งแกจะขายยกบ่อนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอามาทั้งหมดได้นะครับ เราก็จะมาเลือกจาก ในบ่อนี้นะครับ ที่เป็นปลาจัมโบ้โตไซนะครับ ซึ่ง เกรด High Quality นะครับ เป็นปลาที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงครับสำหรับบ่อนี้ได้ สิบ ตัวกล่องนะครับ แปดถึงสิบ ตัวกล่อง ก็หมายความว่าเราต้องเลือกให้ได้นะครับ แปดถึงสิบ ตัวนะครับ เพื่อที่จะได้คุ้มสำหรับการ นำเข้ามายังประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็ต่อรองราคากันอยู่ครับว่าสามารถลดได้อีกไหมนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงครับ เรา มาทำราคาต่อก็ค่อนข้างยากครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาที่เตรียมนะครับ เอาลงบ่อดิน ต่อนะครับ เพราะว่าเรามาเนี่ยมันเป็นช่วง จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ พอ เลยพฤษภามิถุนาไปเนี่ย ปลา ที่เขาเก็บไว้เขาก็จะเอาลงในบ่อดินต่อนะครับ ลงจนถึงสิ้นปีนะครับ เกือบสิ้นปีหิมะใกล้ตกเขาก็จะลากขึ้นมาในกรีนเฮาส์อีกทีนะครับ อีซ่านะครับเป็นฟาร์มที่ทำโชวา กับโคฮากุได้ค่อนข้างดีนะครับ เป็นปลาสายหลักๆที่ นักเลี้ยงส่วนใหญ่ถ้าได้ยินชื่ออีซ่าก็จะนึกถึงโชวานะครับ แล้วก็โคฮากุนะครับ ซึ่งผมก็ชื่นชอบโชวาของอีซ่านะครับ เพราะว่า เป็นปลาที่พัฒนาการค่อนข้างดีนะครับ สไตล์ของอีซ่าดำค่อนข้างจะดุนะครับ เป็นปลาที่มี ซูมิค่อนข้างชัดเจนครับ ตอนนี้ก็พามาชมปลาในบ่ออื่นๆนะครับ
ไปได้
ถ้าถ้ามันคะได้
ถ้าได้ให้ผมกำลังดูให้ทัน
อ่ะ อ่ะ กล่องนั่นอ่ะอันนี้สักสองตัวนู่นสักเอาไปเท่าที่ไปได้ก็โอเคนะใช่ป่ะแต่นู่นก็ไม่ไหว
หนักไป
อืมอ่ะ มันไปต่อยากอ่ะ
นี่อะไรนะได้เหรอ
คูณ ศูนย์จุดสองหก
ในบ่อนี้ก็น่าจะมีประมาณไม่น่าเกิน สี่สิบ ตัวนะครับ แต่ว่าแต่ละตัวนี่ราคาก็ประมาณแสนอัพนะครับ คิดเป็นเงินบาทนะครับ แสนอัพสำหรับปลาจัมโบ้โตใส แต่ว่าต้องยอมรับครับว่าคุณภาพดีมากๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอีซ่าเราน่าจะไม่ได้ปลากันนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ตอนนี้ก็มาคุยกันเรื่องนาฬิกาครับ เพราะว่าตัวมิซูโนริเองเนี่ยชอบนาฬิกาโรเล็กนะครับเดโทนาผมก็เลยลองเช็คราคาที่ไทยให้นะครับ เพราะว่านาฬิกาตอนนี้ญี่ปุ่นแพงกว่าไทยนะครับสำหรับอีซ่าในทริปนี้ก็ได้แต่เข้ามาเยี่ยมชมแหละครับ ต้องรอซีซั่นหน้าครับ เดี๋ยวเจอกันแน่ครับสำหรับอีซ่าโชว่าไม่พลาดครับ ปีหน้าเจอกันนะครับ
เรามาถึง Maruhide นะครับ ฟาร์มที่ทำ Doi Kohaku ดีเลยนะครับ
Showa Grand Champion ที เอ็น พี ปีที่แล้วครับ โชว่านะ
นี่ครับ โชว่า
โชว่าดี
ด้านในน่าจะมีวัวด้วยนะครับถ้าจะไม่ผิด
วัวมาเหรอ
ด้านในมีวัวด้วยเพราะว่าดูคลิปจากพี่วิลลี่
ที่อยู่ตรงหน้าคือเจ้าของฟาร์มนะครับ Maruhide ซังนะครับ อายุยังไม่เยอะนะครับ ประมาณ สามสิบ หน่อยๆนะครับ
นี่ครับ greenhouse ของ Maruhide เดี๋ยวเราเข้าไปดูฟาร์มกัน
ไม่ต้องบอกวันนี้รอเชือดอยู่แล้ว
<laughs> เขาบอกว่า
บอกบอก <laughs> รอเชือด
เขาบอกว่าเขาจะเชื่อเราแล้วนะครับ
ภายใน greenhouse ของ Maruhide ด้านล่างนะครับ ก็ เป็นปลาโตไซนะครับเพราะว่าช่วงที่เราไปจะเป็นฤดูของปลาโตไซนะครับ เราก็จะมาดู ในเรื่องของอคุณภาพปลานะครับ ว่ามีบ่อไหนที่สามารถ เราเอาเข้าไปที่ไทยแล้วก็ส่งต่อให้กับลูกค้าได้นะครับ
ฟาร์มที่ทำดอยโคฮากุได้ดีฟาร์มหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็โซวานะครับ ดี นี่เจ้าของฟาร์มนะครับ
แล้วก็ดูในบ่อ Green House ด้านล่างอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็ ยังไม่ถูกใจนะครับสำหรับ Green House ด้านล่าง ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปที่ Green House ด้านบนนะครับ ก็จะอยู่ในเนินเขาเลยนะครับ ขับรถไปนิดนึงครับ ประมาณนาทีสองนาทีนะครับ ก็พยายามแอบส่องแอบเล็งนะครับ ดูค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าแดดมันสะท้อนน้ำนะครับ อาจจะต้องใช้มือบัง กลมๆเงยๆดูครับการเลือกปลาในแต่ละฟาร์มในแต่ละที่นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องใช้ทั้งเวลานะครับ แล้วก็ใช้ทุนในการเข้าไปที่ฟาร์มในประเทศญี่ปุ่นนะครับ กว่าจะได้ปลามา เราก็พยายามที่จะคัดหาปลาที่คุณภาพดีที่สุดนะครับ ในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ ส่งต่อให้กับลูกค้า อันนี้ก็จะเป็น Green House ด้านบนนะครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก บ่อนะครับ ก็จะมีบ่อปลาไตเตกอยนะครับ อยู่ด้านในสุด ก็มีทั้งปลาโตไซ นิไซ ซันไซนะครับ บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อปลาใหญ่นะครับ น่าจะเป็นนิไซนะครับ ที่เตรียมลงเอาบ่อดินต่อนะครับ สำหรับ Maruhide นะครับ ขึ้นชื่อในเรื่องของปลาดอยสุนะครับ ดอย โคฮากุ ดอยโชวะนะครับ ถือว่าทำปลาดอยออกมาได้ดีครับสำหรับ Maruhide ตอนนี้เราก็พยายามดูหลายๆบ่อนะครับ ว่าบ่อไหน สามารถที่เราจะคัดได้บ้าง ราคาเป็นยังไงนะครับ ก็ เคร่งเครียด อยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเอาจำนวนเท่าไหร่ สายพันธุ์ไหน ตอนนี้เราก็มาดูกันที่บ่อนี้นะครับ ก็พยายามคุยเรื่องราคานะครับว่าราคาเป็นยังไงนะครับ กี่ตัวกล่องนะครับ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศในกรีนเฮาส์ด้านบนก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าทำปลาดอยออกมาค่อนข้างดีนะครับสำหรับ Maruhide สำหรับ Maruhide นะครับ รอบนี้เราก็คัด หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ กับทางสุพีมโค่ยฟาร์ม ก็ผมคัดหนึ่งตัวทางสุพีมก็จะคัดอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณสองกล่องนะครับ ตอนนี้ก็พยายามเอาร่มมากางไว้นะครับ เพื่อให้ดูรายละเอียดของปลา ได้ชัดมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็คุยเรื่องราคากันเรียบร้อยนะครับ ทางเจ้าของฟาร์มเองก็เนี่ยนะครับ ใช้สวิง ขนาดพอดีกับบ่อเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากนะครับ ตักทีเดียว ยกทั้งบ่อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไอเดียนี้นะครับ มาทำที่ฟาร์ม เพื่อเวลาตักปลาให้ลูกค้าดูจะได้ตักได้ง่ายนะครับ ตักทีเดียวเลย ตอนนี้ก็ตักบ่อ ด้านในก่อนนะครับ ซึ่งในบ่อนี้ก็จะมีดอยโคฮากุนะครับ หรือ โคซุยนะครับ มีสวยอยู่ หลายตัวนะครับ แล้วก็จะมีโชวะนะครับ ที่เราได้เลือกมา อันนี้ก็เจ้าของฟาร์มนะครับ ก็เติมน้ำสองกระมังนะครับ มีบ่อกระมังของผมหนึ่งบ่อ แล้วก็ทางสุพีมโพยฟาร์มก็อีกหนึ่งบ่อนะครับ ก็ใช้วิธีการ ตักหนึ่งตัว แล้วก็สลับกันนะครับ เพื่อให้มัน balance กันนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรครับสำหรับ Maruhide นะครับ ในการเลือกปลา ก็เราก็ได้มาอยู่ประมาณ เกือบ ยี่สิบ ตัวนะครับของ Maruhide ก็ตามคลิปเลยนะครับ ก็จะมีโคซุยนะครับ ดอยซันเก้นะครับ แล้วก็เป็นโชวะนะครับ แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งของ Maruhide ก็คือบ่อตาเตกอยนะครับ ซึ่ง ผมกับทางพี่เคสุพีมนะครับ ได้ไป เรียกว่าอ้อนวอนเลยดีกว่านะครับ เพื่อที่จะอยากได้ปลาตาเตกอยของ Maruhide นะครับหนึ่งตัว ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ กว่าจะยอมใจอ่อนเพื่อที่จะ ยอมแบ่งให้เรานะครับ แต่ประเด็นนะครับ เขาไม่ให้ตักนะครับ เขาให้เรา จิ้มในบ่อ ซึ่งน้ำมันจะ ขุ่นๆแดงๆตามในคลิปเลยนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการโยนอาหารไปทีละ สามสี่ เมตร สามสี่ เมตร แล้วเขาก็จะให้เราจิ้มเอา ซึ่งผมก็จิ้มไปหลายตัวนะ เขาก็ ไม่ให้ เพราะว่าเขาห่วงมาก ตาเตกอยเขาจะเอาลงบ่อดินในอีกหนึ่งเดือนหรือสองเดือนข้างหน้าเนี่ย เขาไม่อยากให้ใคร แต่เราพยายามขอเขา เขาก็ยอมใจอ่อนให้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ได้มาคนละหนึ่งตัว ของผมก็จะเป็นดอยซันเก้นะครับ คุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆ ตัวนี้สามารถติดตามชมใน ไลน์ Official Paikoi Farm ที่ แอท ไปโค่ยฟาร์ม หรือสามารถเข้าไปชมที่หน้าเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ไปโค่ยฟาร์ม ดอท คอม นะครับ สามารถเข้าไปดูปลาอัปเดตที่เราฝากอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น หรือปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สำหรับทริป วันนี้ก็ จบที่ Maruhide นะครับ มาติดตามกันที่ อี พี ถัดไปนะครับว่าเราจะพา ทุกท่านนะครับไปที่ฟาร์มไหนกันต่อ แล้วเราจะได้ปลาอะไรกันอีกบ้างนะครับ ฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไปโค่ยฟาร์ม ดอท คอม หรือ ไลน์ Official ไลน์ แอท ไปโค่ยฟาร์ม นะครับ หรือสามารถโทรติดต่อผมโดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เต้ยไปโค่ยฟาร์มครับ สวัสดีครับ